แด๊ดดี้แพทเผยสเปคสาวคล้ายแอฟอยู่ใกล้ทีไรเกิดอาการทุกที หลังจากวง Power Pat ปล่อยเพลงสำออย ที่แด๊ดดี้แพทวรยศได้ให้คำนิยามคำนี้ว่า นี่ไม่ใช่เพลงแสดงมุมอ่อนแอหรือการสำออย แต่เป็นอาการที่สำลักความคิดถึง จนแฟนๆแอบสงสัยว่าแบบไหนที่ทำให้แดดดี้เกิดอาการเหมือนในเพลงนี้ได้ หรือจะเป็นคู่จิ้นทิพย์อย่างแอฟทักษอร จริงๆ ผมไม่มีสเปคนะ แต่ผมจะแพ้ทางผู้หญิงสไตล์หวานๆ มีความใจเย็นเรียบร้อยสุภาพ นิสัยที่อ่อนโยนพูดจาไพเราะ มีจิตใจอ่อนโยนรักศิลปะ รักสัตว์ รักเสียงเพลงด้วยก็ยิ่งดีครับ รักในตัวตนของฝ่ายตรงข้าม ผมค่อนข้างมีความเป็นตัวเองสูง มีโลกส่วนตัวพอสมควร ที่สำคัญเข้าใจในงานของเรา เพราะงานของเราในเรื่องเวลาไม่แน่นอน และเข้ากับครอบครัวเราได้ เห็นสาวในสเปคของแดดดี้แพทกันแล้ว ไม่รู้แฟนคลับจะแอบเชียร์ต่อคู่จิ้นทิพย์แอฟแพทกันต่อหรือเปล่านะ ก็ต้องรอติดตามกันนะจ๊ะ